สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีกรณีตัวอย่างของงานมาตรา สี่สิบ มาให้ผู้ประกันตนได้ชมกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ เอ่อดิฉันเป็นนักเป็นตัวแทนของมาตรา สี่สิบ นะคะ วันนี้ก็จะมาอธิบายเรื่องเอ่อมาตรา สี่สิบ ให้ผู้ประกันตนฟังนะคะ ค่ะ โดยมีทั้งหมด สาม ทางเลือกค่ะ ทางเลือกที่หนึ่ง เจ็ดสิบ บาท ทางเลือกที่สอง หนึ่งร้อย บาท และทางเลือกที่สาม สามร้อย บาทค่ะ โดยทางเลือกที่หนึ่งเราจะไม่ค่อยแนะนำเพราะว่าไม่มีเงินออมค่ะ ส่วนทางเลือกที่สองจะมีเงินออม ห้าสิบ บาทค่ะ ทางเลือกที่สามมีเงินออม หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ วันนี้ผู้ประกันคนผู้ประกันตนมาทำมาตราเออมาทำทางเลือกที่เท่าไหร่คะ ทางเลือกที่สองเดือนละหนึ่งร้อยบาทใช่ไหมคะ ก็คือจะอธิบายสิทธิ์ให้ฟังค่ะ ก็คือ เอ่อสามารถเบิกค่านอนโรงพยาบาลได้สามร้อยบาทต่อวันค่ะ ในกรณีที่คุณหมอไม่ให้นอน ให้นอนที่บ้าน ให้พักรักษาตัวที่บ้านค่ะ ในใบรับรองแพทย์ระบุสามวันขึ้นไปอยู่ที่บ้านได้สองร้อยบาทค่ะ สองอย่างนี้รวมกันไม่เกินสามสิบวันต่อปีค่ะ ในกรณีค่าทำศพค่ะ เสียชีวิตได้ค่าทำศพ สองหมื่นห้าพัน บาท ส่งนานๆไป ห้า ปีขึ้นไป ได้รับเพิ่มอีก แปดพัน บาทค่ะ รวมเป็น สามหมื่นสามพัน บาทค่ะ เอ่อ ในกรณีค่านอนโรงพยาบาลนะคะ มีเงื่อนไขก็คือต้องจ่ายให้ครบ สาม เดือนขึ้นไปก่อนถึงจะเกิดสิทธิ์นะคะ ส่วนในกรณีค่าทำศพค่ะ ต้องจ่าย หก เดือนขึ้นไปก่อนถึงจะเกิดสิทธิ์ค่ะ
อ่าพอ
ดิฉัน ดิฉันเป็นตัวแทนของประกันสังคมมาตรา สี่สิบ นะคะ วันนี้ผู้ประกันตนมี คำถามอะไรคะ
พอดีจะมาสอบถามเกี่ยวกับการจ่ายมาตราสี่สิบเดือนสามร้อยค่ะ
ค่ะ
คือมันจะต้องได้อะไรบ้างอะคะ
ก็คือ
ที่สามร้อย
ค่ะ เอ่อ ทางเลือกที่สามนะคะ เดือนละ สามร้อย บาท จะมีเงินออม หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ในกรณีที่เจ็บป่วยนอนโรงพยาบาล เอ่อ จะได้ค่านอนโรงพยาบาล เอ่อ วันละ สามร้อย บาทค่ะ แล้วก็ในกรณีที่ไม่นอนโรงพยาบาล คุณหมอให้นอนที่บ้าน รัก รักพักรักษาตัวที่บ้าน
อือฮึ
จะได้วันละ สองร้อย บาท เอ่อ สองอย่างนี้รวมกันไม่เกิน เก้าสิบ วันต่อปีค่ะ
อ๋ออ๋อคือเราก็จะเอามาเบิกที่นี่ได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ต้องมีใบรับรองแพทย์ขอใบรับรองแพทย์คุณหมอมาด้วยค่ะ
อืมอย่างน้อยก็คือเราต้องหยุดงานสามวันขึ้นไปเราถึงจะได้
ใช่ต้องเป็นสาม วันขึ้นไปค่ะ ถึงจะได้
ก็คือสามร้อยเนี่ยทุกๆเดือนเราจะต้องจ่ายถึงอายุเท่าไหร่อะคะ
ก็คือจ่ายได้ตลอดชีวิตเลยค่ะ จนเรา
อืม
เสียชีวิตเลยใช่
จนอ๋อจนเราเสียชีวิตอ๋อค่ะอ๋อถ้าจ่ายครบกี่ปีเอ่ยมันถึงจะได้เงินห้าหมื่น
ค่ะ เอ่อเอ่อ
ที่ทำศพหรือว่าแล้วแต่เราตาย
<laughs> ก็คือ เอ่อ ในกรณีเสียชีวิตอะค่ะ จ่าย เอ่อ จ่าย สามร้อย บาท หก เดือนขึ้นไปค่ะ ได้ ได้เงิน ห้าหมื่นบาทค่าทำศพค่ะ
อือฮึ อือฮึ
แต่ถ้าเกิดจ่าย สิบห้า ปีขึ้นไปค่ะ ได้เพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาทค่ะเป็น
อ๋อ
หกหมื่น บาทค่ะ ในกรณีเสียชีวิตของทางเลือกที่สามร้อยค่ะ
อ๋อ งั้นก็เอาทางเลือกที่สามร้อยนี่แหละค่ะ
ค่ะเดี๋ยวไปทำบัตรมาให้ค่ะจะได้เป็นบัตรตัวนี้แล้วก็ไปจ่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่นได้เลย
อ๋อเดี๋ยวนี้อ๋อไม่ต้องมาที่นี่แล้วใช่ไหมคะจ่ายที่เซเว่นได้เลย
อ่าที่นี่ก็มาได้ค่ะแต่ว่าถ้าเกิดสะดวกที่เซเว่นอีเลฟเว่นก็ได้ค่ะตู้บุญเติมก็ได้ค่ะไม่เสียค่าธรรมเนียมนะคะทางประกันสังคมเป็นคนจ่ายแล้วค่ะค่าธรรมเนียมค่ะ
อืม อ๋อโอเคค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะค่ะ
ค่ะ
สำหรับกรณีตัวอย่างงานมาตรา สี่สิบ ก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ ขอขอบคุณผู้ประกันตนทุกท่านที่มารับชมรับฟังกันค่ะ สวัสดีค่ะ